นี่ครับวิธีถอดเอ่อ หน้ากากแอร์ของอันนี้นะครับ พอดีมันมันยุบตัวลงไปเดี๋ยวจะถอดมาซ่อม เอาไขควงเสียบตรงนี้ครับแล้วก็งัด มันต้องมีอีกมือนึงอ่ะดึงดึงพองัดเสร็จปุ๊บแล้วก็ดึงมันออกมาครับเดี๋ยวต้องวางกล้องก่อนนะครับ งัดแล้ว งัดเสร็จปุ๊บเอาอีกมือนึงอ่ะดึงดึงออกมา เนี่ยครับงัดแล้วก็ดึงออกมา นั่นผมเอา เอายาง ยางฝาขวดน้ำ ชูกำลังยัดเอาไว้ให้มันฟิตๆนะฮะ บูทตัวนี้ต้องเก็บไว้ดีๆนะบูทสีดำๆเนี่ย จริงๆจะให้ถูกวิธีมันต้องถอดฝาครอบนี่ออกมานะครับเพราะว่ามันจะต้องเสียบจากด้านในออกมา ดูจาก ดูจากเดือยของเขาแล้วมันจะสโลป ก็คือเข้าได้ทางเดียวออกไม่ได้ แต่เนี่ยของเรา ไม่อยากจะรื้อหน้ากากออกมาก็เลยงัดแบบนี้ เวลาใส่กลับคืนไปอาจจะใส่ยากนะฮะเพราะว่ามันใส่ย้อนสอนกลับไป ถ้าจะให้ดีก็คือถอดหน้ากากออกมา ตอนนี้เราจะมาหาไอ้ตัวดามไอ้ตัว แกนกลางตัวนี้ฮะ มันยุบตัวลงไป เนี่ยยุบตัวลงไปนะ จะหาตัวมาดันแกนไม่ให้มันยุบตัวลงไปเพื่อที่ให้เดือยมันยาวๆออกมา ก็จะได้เอา เอาเหล็กของตูดกระป๋อง ตูดกระป๋องอะไรก็ได้ครับตัดออกมาก่อนเดี๋ยวเราจะมาตัดเป็นเส้นแล้วก็มาร้อย ดามมันเอาไว้ แล้วก็ได้ตูดมันออกมานะฮะเดี๋ยวจะใช้กรรไกร ตัดให้มันเป็นเส้น ให้มันมีความกว้างเท่ากับ ความกว้างเท่ากับเออ ช่วงนี้ฮะช่วงจากจากริมนี้จนถึงริมนี้ ค้ำมันเอาไว้ ทีนี้เราก็ ตัดเป็นเส้นนะฮะแล้วก็เราก็ดัด ดัดให้เป็นรูปตัวยูเงี้ย ให้ใส่เข้าร่องนี้ได้พอดีพอดีนะฮะ แต่เดี๋ยวเราจะ ใส่จากด้านในออกมาสวนขึ้นมางี้ แล้วก็จะดัดขามันให้แบะออกมาเพื่อที่จะดันดันแกนกลางเนี่ยให้มัน หนุนออกมา ลักษณะนี้นะครับเราเสียบแผ่นเหล็กเข้าไปอยู่ข้างใน ให้ขามันออกมา เดี๋ยวเราบีบ บีบให้ตัวแกนกลางมันขึ้นมาเสมอแล้วเราก็ดัด ดัดเหล็กออกไปซ้ายขวาให้มันค้ำเอาไว้ไม่ให้มันกลับยุบตัวลงไป ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ขัดขัดมันเอาไว้ แกนนี้มันก็จะไม่ยุบตัวลงไปเดี๋ยวเราก็ไปจับใส่เข้าที่ ตอนนี้เราก็จะจับใส่ไปนะครับก็เอียงเอียงเข้าไปทีละข้างก่อน เอาเดือยเข้าไปอีกทีละข้างก่อนนะครับ พอเข้าไปได้สองข้างแล้วเดี๋ยวเราก็ต้อง งัด ใช้ไขควง ไขควงนะครับ งัดเพื่อที่ให้มันห่างมาหน่อยนึงเพื่อให้แกนมันลงร่องของมันนะครับ นี่ครับก็งัดเข้าล็อกของมันแล้วนะครับมันก็จะอยู่ได้แล้วก็มันจะไม่หลุดออกมาละ ก็เป็นการซ่อมช่องแอร์นะครับ ที่มันหลุดออกไป